นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นก็ถ้ามาคนเดียวก็ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้ได้นะท่านผู้ชมเพิ่นบริการเต็มที่ นี่ก็คือเจ้าหน้าที่ไทยท่านผู้ชม นี่คือความเจริญของเมืองไทยจริงๆนะท่านผู้ชมเนี่ย เบิ่งเอานะท่านผู้ชมบ่แม่นภาพ เอ ไอ เมืองไทยไม่ใช้ภาพ เอ ไอ นะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเมธทุกๆท่าน คลิปนี้บ่าวเมธกะจะพาไปที่ เอฟ ซี ไปย่างสกายวอล์ก เอ็ม บี เค นะท่านผู้ชมเนาะ ยามแลงๆสิก็จะมีนักท่องเที่ยว เพิ่นมาถ่ายรูปเซลฟี่หลายนะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เขามารับชมช่องบ่าวเมธกะขอขอบคุณขอบคุณได้ท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์ให้บ่าวเมธเด้อท่านผู้ชมขอให้บ่าวเมธมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ที่บ่าวเมธเห็นเอ่อเห็นฟุตบาทของเมืองไทยท่านผู้ชมเนาะบ่แม่นว่าบ่าวเมธอันนี้เว้าเอานะท่านผู้ชมเนาะก็คือสะอาดอีหลีนะโอ้ยตาสะออน ฟุตบาทเพิ่นท่านผู้ชม กว้างใหญ่แบบสะอาดอีหลี นะสกายวอล์กเฮ้ยนี่เพิ่นพี่น้องฟุตบาทเพิ่นก็โอ้ยกว้างใหญ่สะอาดอีหลี น่าชื่นชมคนไทยอีหลีเนาะเพิ่นเน้นพัฒนาจริงๆนะท่านผู้ชม โอเคครับโอเคครับท่านผู้ชมอเมริกาจะพา พี พี เอฟ ซี ไปรับชมบนสกายวอล์กเลยเนาะ เอ็ม บี เค นะท่านผู้ชม หรือว่าสกายวอล์กมาบนคลองนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น รถเพิ่นวิ่งมาจาก บางหว้าเนาะสายบางหว้าเนาะก็จะมา นี่ท่านผู้ชม สถานี สนามกีฬานะพอจะมาสิ้นสุดตรงนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น สกายวอล์ก เอ็ม บี เค นะท่านผู้ชมหรือว่ามาบนคลอง ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมว่า ท่านผู้ชมก็คือว่าโอ้นักท่องเที่ยว หลายนะท่านผู้ชม มาถ่ายรูปเซลฟี่ อือหือบามิดว่า อ่า นักท่องเที่ยวนะพี่น้องนะคือว่าเป็นบ้านที่สองของ ชาวต่างชาติไปแล้วท่านผู้ชมเนาะ นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกนะท่านผู้ชม อือหือท่านผู้ชมฟังนั่น บ่แม่นว่าบ่มิดไหวนะท่านผู้ชมบ่มิดถ่ายย้อนจะแสงแดดนะท่านผู้ชมต้องกราบขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้ยนักท่องเที่ยว ยังจะขนาดนี้เมืองไทย นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกเนาะท่านผู้ชม มาเที่ยวเมืองไทยโอ้สุดๆเลย แต่ละแต่ละคนแต่ละอันนี้มันก็มา อ่าถ่ายรูปเนาะท่านผู้ชมเนาะถ่ายรูปเซลฟี่นะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นป้ายแบงคอกนะท่านผู้ชม นี่แบงคอก โอ้ท่านผู้ชมเนี่ย สุดยอดเลยเมืองไทยเนี่ย การท่องเที่ยวของเมืองไทยเนี่ยถือว่าติดอันดับหนึ่งอีหลีนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นก็ถ้ามาคนเดียวก็ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้ได้นะท่านผู้ชมท่านบริการเต็มที่ นี่ก็คือเจ้าหน้าที่ไทยท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม มีแต่ชาวจีนเนาะชาวจีนเกาหลี อืมอันนี้มันเป็นภาพ เอ ไอ เด้อท่านผู้ชมอันนี้คือของจริงเลยเนาะ อันนี้ของแท้ของจริง การท่องเที่ยวของเมืองไทยนี่สุดยอดเลยท่านผู้ชม อ๋อมีแต่ชาวจีนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะท่านผู้ชม นี่ หลายคักหลายแน่นะท่านผู้ชม สุดยอดเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว เมืองไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมเนี่ย นี่คือความเจริญของเมืองไทยจริงๆนะท่านผู้ชมเนี่ย เบิ่งเอานะท่านผู้ชมบ่แม่นภาพ เอ ไอ เมืองไทยไม่ใช้ภาพ เอ ไอ นะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกของจริงเลย อ๋อโทษถือว่า วันนี้ เอ็ม บี เค แตกไปที่เรียบร้อยท่านผู้ชม วันนี้มันก็จะมีเจ้าหน้าที่ อ่าเจ้าหน้าที่ ท่านผู้ชมพันดือพันอ่า คอยรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดเด้พี่น้องเอ้ยชื่นชม อ่า คนไทยเนาะทำได้สุดยอดถือว่าประสบความสำเร็จนะด้านการท่องเที่ยวด้านการความเจริญก็ถือว่าอันดับหนึ่งนะท่านผู้ชม อืม ของแท้ของจริงเลยท่านผู้ชมเนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็นั่งเต็มเลยท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็ทยอยออกมาจากห้าง Discovery นะท่านผู้ชมเนาะ มุมนี้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมา ถ่ายรูปหลายนะท่านผู้ชม อันนี้ก็บ่าวปีเตอร์ชยะโคสีนะท่านผู้ชม พันมากับบะเมียนบะเมียนพาบันมาเนาะ โอ้ อะไรจะเจริญขนาดนี้เมืองไทยสุดยอดอีหลีท่านผู้ชม รถไฟฟ้า บี ที เอส สามสันสี่สันเนาะ มาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ช่องบ่าวมิตรคนอินดี้เนาะ อันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี รับชมนะ ห้างสกายวอล์ก เอ็ม บี เค นะท่านผู้ชม